สนับสนุนโดย น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Slow Life A Beautiful Day นะครับ วันนี้เรามาอยู่บรรยากาศแบบชาวประมง
ใช่
ริมแม่น้ำบางปะกง
ริมแม่น้ำบางปะกง บางปะกง
อย่าเลยขอร้อง อายเขา
พี่ยอดอะถึงจุดนี้ไม่ต้องอายแล้วแหละ
<laughs> ไม่มีอะไรจะอายแล้วใช่ป่ะ
ไม่มีแล้ว
คือเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ริมน้ำบางปะกงที่นี่ไม่ได้จะมาดูเรื่องของการทำประมง
อ๋อเหรอหนูนึกว่าพี่จะมา
<laughs> แต่จะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาหาช่างทำซอท่านหนึ่งที่อดีตเคยเป็นชาวประมง
อืม
นะครับ แล้วก็ ผันตัวเองมาทำอาชีพเป็น
เป็นเออ
พนักงานบริษัทนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
กินเงินเดือนแต่ว่างานอดิเรกของเขาเนี่ยแต่จริงๆแล้วดูค่อนข้างจริงจังเหมือนกันนะ
จริงจัง เป็นงานที่ที่จริงจัง
จริงจังมากก็คือเป็นการทำซอ
ทำซอเป็นช่างทำซอที่เรียกได้ว่าคือในวงการเครื่องดนตรีไทยอย่างเงี้ยนะที่เป็นซอด้วงซออู้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องรู้จักพี่คนนี้เพราะว่าประวัติของเขานี่ไม่ธรรมดา
ครับ ต้องรู้จักกันดีแน่นอน ไม่ธรรมดา
ใช่
และที่สำคัญก็คือว่าครอบครัวเขาก็เป็นครอบครัวดนตรีด้วย
ใช่
นะครับเดี๋ยวไปหาเขาพร้อมๆกันแต่ว่าตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงซอแว่วๆแล้วเหมือนกัน
อีโออี
<laughs> อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้รถพยาบาลแล้ว <laughs> อยู่แถวๆนี้แหละครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า
เสียงหวานมากเลยตามไปเลยดีกว่าพี่ยอด
ไปไป สวัสดี คร
สวัสดีครับ
ับพี่มาโนชครับผมแหมเพลงเมื่อกี้เพลงอะไรครับ
แขกเชิญเจ้า
แขกเชิญเจ้า
แต่จะเชิญไม่ค่อยไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรนะ ก็เชิญไปผิดถูกๆ
<laughs> โอ้แต่ว่าเสียงไพเราะมากเลยเนาะมาถึงที่บ้านที่เรียกว่าเป็นช่างซอเป็นครูซอแล้วเนี่ยแล้วก็เล่นซอก็โอ้โหเพราะมากเลยนะครับ
ไม่เพราะเท่าไหร่
<laughs>
ติดติดขัดขัด
คือ อุตส่าห์มาถึงนี่แล้วเนาะก็คือเดี๋ยวเราคงจะได้ไปชมอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอ
ครับ
อืม
ยากจะพูดคุยกับพี่มาโนชสักหน่อยนะครับว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเนี่ยทำไมถึงมาสนใจซอซึ่งเป็นดนตรีไทยซึ่งสมัยนี้เนี่ยคนก็ไม่ค่อยสนใจแล้ว
ครับ
ใช
คนวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยก็หันไปเล่นดนตรีสากลอะไรแล้วเนี่ย
่
ครับ
ทำไมยังสนใจดนตรีไทยอยู่ฮะ
มันต้องอนุรักษ์ไว้นะ เพราะว่าดนตรีไทยเนี่ยมันทำให้เด็กไม่เอวลอยนะมีมารยาทนะ ในสมัยนี้ไปดูแล้วมันก็จะเป็นเด็กที่ไม่รู้จักกาลเทศะ เพราะดนตรีไทยเนี่ยมันต้องมีการไหว้ครูบาอาจารย์เป็นลำดับชั้นไปการเดินการเหินการนั่งเด็กสมัยนี้พับเพียบไม่เป็น แต่เด็กในดนตรีไทยนี่พับเพียบเป็นหมดทุกคนเพราะจะต้องโดนครูผู้สอนกำหนดกติกาต้องมีการไหว้ซอก่อนทุกครั้งแล้วก็ต้องนั่งพับเพียบหลังตรง
อ๋อ
เวลาเดินก็ต้องเอาปลายเท้าลง ว่าชุดนี้จุดนี้เราก็เลยว่าเออ มันสมัยนี้มันก็ไม่มีใครที่จะอนุรักษ์ไปแล้วหนึ่งอย่างประเพณีวัฒนธรรมไทยมันก็จะสูญถ้าเรามีนี่จะลงไหมมันก็สามารถที่จะทำให้เด็กกริยามารยาทแต่ยังรักษาพื้นเพของวัฒนธรรมไทยไว้
ครับ
พูดถึงซอเนี่ยแตกต่างจาก ดนตรีเครื่องดนตรีอื่นๆยังไงบ้างคะ
ซอนี่มันเป็นเครื่องสี ที่ว่ามันสามารถที่ว่าทำยากกว่าเพื่อนเลยนะเมื่อสมัยก่อนนี่เห็นเนี่ยเขาแกะกันตามใจชอบ แต่ไม่รู้ว่าคนทำเสียงว่าจะทำไงเป็นหลักเดี๋ยวนี้ผมก็เลยให้มาออกแบบว่าขนาดกะโหลกประมาณสักสี่สิบ อ่าสี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนี่ย ไอเสียจะออกเท่าไหร่ไอดีออกเท่าไหร่ก็คือเป็นคำนวณสูตรไปเสียงถึงจะออกมานุ่มละมุนทุกเสียงไงแล้วก็ยังมีการขึ้นหนังหนังหนาหนังบางทำให้เสียงลึกไม่ลึก แล้วก็ยังมีก้านกันทวนอีกไม้อะไร
อ๋อ
แล้วก็ยังมีหางม้าหรือว่าเป็นสายเอ็นแต่ที่นี่ใช้ของแท้หมด
อืม
มันก็ถึงว่าออกมาคือดีทุกอย่าง
อืม
ชีผายไม่ว่า <laughs> ลายชื่อเสียง
<laughs> คือเรียกว่าเราเราเรารู้ความรู้พวกนี้เนี่ยเอ่อทำจนกระทั่งเรามีสูตรเป็นของเราเองอะไรของเราเองเนี่ยคือจากการเรียนรู้หรือว่าเราไปร่ำเรียนอะไรมา
ค้นคว้าด้วยตัวเอง ดั้งเดิมเป็นชาวประมง ซึ่งไม่ได้มีการศึกษาเรื่องซอเลย
ฮะ เป็นชาวประมง
ชาวประมง
โอ้
ไม่ได้เรียนซออะไรเลย
ครับ
ก็ประมาณอายุสิบกว่าขวบแปดเก้าขวบไม่ชอบดนตรีมานานแล้วนะ
ฮะ
เคยสร้างดนตรีด้วยตัวเองเป็นขวดน้ำ ไปเห็นที่วัดแต่ตาเราไม่มีตังค์ไงเราก็เลยเอาเอาขวดน้ำมาลอง
ครับ
มามามาใส่ใส่แล้วก็เคาะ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 ดูว่าเอ๊ะมันเสียงอะไรมันได้
อ๋อไล่เสียง
ได้แปดเสียงเราก็ไม่รู้ว่ามันมันชนแค่แปดเสียงโดเรมีฟาซอนลาทีโดแล้วก็มีโดอีกทีเปลวสูง จนปัจจุบันเนี่ยจนแก่แล้วเพิ่งมารู้ว่าคู่แปด
อ๋อ
ทำมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบก็เก็บความรู้สึกไว้นั่นนะจนถึงอายุสี่สิบ
เออ
ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบถึงสี่สิบ
ก็ยังคงมีความสนใจ
สี่สิบหนึ่งนะก็ยังนี่นะนะทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ
ครับ
ทำด้วยเป็นช่างโยธา
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ไอ้ไอ้ความเป็นทำงานไอ้คนเป็น เสียบไปจอรองเท้าอยู่ไม่ติดอะนะก็ไปทำท้องทะเลอะไรเรื่อยเปื่อยไป ตอนนี้ไปอยู่ทะเลสักพักนึงแล้วก็คงจะไม่ไหวแล้วล่ะ ก็เลยเลิกเลยเลิกพอดีแม่เขาเอาน้องจูนไปเรียนขิม
อืม ค่ะ
ครับ
พอเรียนขิมเสร็จตอนนี้เราก็ไป ให้เราไปรับ แล้วก็ไปรับเอ๊ะก็เห็นคนเขาเล่นซอเนาะ
ค่ะ
เฮ้ยไล่ๆกับเราเลยนี่ว่าเราก็แอบดูเขาเล่น
อ๋อ
<laughs> ก็มีเปิดโรงเรียนตรงนี้โรงเรียนอนุบาลฝันตาตรงเนี้ย
แถวแถวนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
เห็นคนเล่นซออายุและรุ่นราวคราวเดียวกับ
เท่าๆ
เรา
เรา
กัน
เราอะเฮ้ยเราก็น่าจะเล่นได้นี่เราก็ไปส่งลูกหนึ่งครั้งก็เห็นคนนี้เขาเล่นพอไปไปส่งสองครั้งเห็นคนนี้เล่นสามครั้งเอ๊ะทำไมมันไม่เข้าหน้าเลยนะ
<laughs>
เอ๊ะเราก็เลยไปหยิบซอของหลานมา สีหัดสีไปสีมาปรากฏว่าคันชักผิดก็เข้าเราออกเราออกเราเข้าก็ไปทิ่มพุงเขาที เราก็เลยต้องไปถามครูบาอาจารย์เขาบอกมันคันชักมันใช้ไงคันสีสีไปสีมาเขาบอกพยายามไว้ถ้าฉับนะคือมันเข้า แล้วชิงมันจะออกนะ
อ
อ๋
ื
อ๋อก็
อ
ม
เลยไม่ได้ลูกสาวเขาบอกว่าเพื่อนพ่อมาเล่นกับเขาหน่อยจีเล่นเล้าเดาวดาวดวงเดือนกับเขาหน่อยจีเขาเล่นขิม
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้คือคือเขาไม่มีลูกคู่ไงเอาทีเอาเอาพ่อก็เล่นสิ เอาก็เราเล่นไปเล่นมาก็พอเล่นได้คือมี คือมีพรสวรรค์นี่อย่างคือคือตั้งเสียงดนตรีได้โดยที่ไม่มีใครมาสอน
อ๋
อ๋อ
ตั้งเสียงได้ขิมเนี่ยตั้งเองได้หมดเลยทุกอย่างไม่มีใครมา
อ
ใช้หูฟังอย่างเดียวเลย
สอนใช้หูฟังแล้วตั้งเลยไม่ต้องใช้เครื่อง นั่นแหละแล้วอีกระยะหนึ่งแล้วพอเราเริ่มเล่นเป็น เริ่มหาซอดี ไปเล่นไปที่ชลบุรีมั้งไปเจอบ้านครูเอื้อ ฉัตรเฉลิมที่เป็นเจ้าแห่งจะเข้นะครูเอื้อนะ
ครับ
เฮ้ยเสียงดีเนี่ยก็เลยถามคนนั้นซอใคร เขาบอกเป็นซอของช่างที่แปดริ้วชื่อครูสาย เป็นช่างตัดผมเขาบอกว่าเขามีสี่คันผมก็ไปถามลูกสา ขอซื้อซอคันนึงเลยเขาก็บอกเลยไม่ขายหรอก
อืม
เสียงดังลั่นเลย โอ้โหความรู้สึกเราเสียใจมากเลยว่า ไม่ขายทำไมต้องตะคอกเราด้วย เราก็รีบตอนนั้นนะขับรถไปแปดริ้วเลยไปหาครูสายที่ทำเนี่ยปรากฏว่าปีตายไปปีกับหกเดือนแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้ทำยังไงล่ะซอเสียงถูกใจก็ไม่มีคนทำ
ไม่มีอืม
ก็เลยต้อง คิดเอง ก็นั่งทำอยู่นั่นแหละอยู่ที่บ้านนะขุดอยู่นั่นนะตั้งแต่หกโมงเย็นนะ ขึ้นถอดขึ้นถอดเนี่ยประมาณหกเดือนฝ่าเขาก็บอกว่าบ้าแล้วไอ้แม่เขาแม่เด็กคนนี้เขากับ
โอ้โห
ยายเขาบอกพ่อมึงบ้าแล้วข้าวปลาไม่ยอมกิน จนถึงเนี่ยประจันหกเดือนฝ่านะไม่ทำอย่างอื่นเลยนะ
อืม
บ้าอย่างเดียว อยู่ที่ไฟฟ้าไปนั่งแฟลตที่ไฟฟ้าทำนี่ประมาณสักสี่เดือนมั้งจนเขารำคาญทนไม่ไหวอ่ะต้องหนีเคลื่อนย้ายตัวเอง
ครับ คือไอ้ไก่แค่เราต้องการซอไว้เล่นเองเนี่ยนะ
ต้องการซอไว้เล่นเองอะจนคนในวงที่เป็นวงเกียรติเขาเอ๊ะเสียงซอนี่มาจากไหนบอกผมทำเองอ่ะ
อืม
กี่โมแล้วเออเรากี่โมแล้วบอกมีเหลืออีกไหมบอกไปดูสิไปดูที่แฟลตก็มีอยู่สิบกว่าคัน พอมาเจอก็ซื้อบอกเฮ้ยผมไม่เคยขายมันขายไงขายไปแค่แรกพันหนึ่ง
อืม
อ
โอ้โหกู
ื ม
ถึงแม้ไฟฟ้าเงินเดือนจะเยอะนะแต่ตอนนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะโอ้พันหนึ่งนี่โอ้โหความรู้สึกว่ามันปลื้มนะ
<laughs> คือเราทำเองอย่างนี้ใช่ไหม
เออทำเองตอนหลังก็เริ่มออกไปคันหนึ่งสองคันตอนนี้คนบอกมาจากไหนวะ เฮ้ยมาจากนี่อ่านี่คือราคาเลยป่ะ
อืม
อ๋อ
สามพัน
อ๋อ
เขากล้าซื้อสามพันห้าเขากล้าซื้อเขาบอกว่าเสียงแบบนี้มันหายาก คือตอนนี้เราก็มีช่างช่วยกลางคืนผมกลับมาปั๊บผมก็จะมานั่งทำเสียงคนเดียวแต่ทีนี้ก็นั่นก็มีลูกสาวที่เป็นคนรุ่นรุ่นที่สองเนี่ยเขาจะเป็นตรวจสอบคุณภาพหมดแล้วตอนนี้ต่อไปก็คือคงจะให้เขาเป็นคนรับกิจการต่อแล้วกำลังผลิตเท่าไหร่ไม่สน
ครับ ครับ
สนแต่ว่าคุณภาพดีอย่างเดียว แล้วมันจะมาเองคนซื้อจะมาเองอย่างนั้นเนี่ยขายไปตั้งนานแล้วเสียงก็ดีเลยเลยเนี่ย
อื
นี่ของ
ม
ของของของพี่เอง
ของพี่เอง
นี่ที่สีเนี่ยซอของคุณเจ้าคณะ
โอ
อ่
เสียงยังดีเลย
้
า
นะ
ซื้อซื้อไปเมื่อไหร่
ประมาณหกเดือนแล้วมั้งครับ
ได้ประมาณนั้นนะแต่รู้สึกว่าจะรู้นับครั้งทั่วว่าสีเท่าไหร่เนี่ยช่วยช่างกัน
ประมาณหกเดือน สีประมาณสักไม่เกินยี่สิบครั้ง
เสียงบอกเลยใช่ไหมเสียงฟ้อง
เสียงบอกเสียงบอกอะสิ่งที่หน้ามันไม่ช้ำเหมือนมวยไม่ได้ต่อยอะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเดินดูสักหน่อยดีกว่าว่าภายในบ้านหลังนี้เนี่ยมีเครื่องดนตรีอะไรที่แบบถือว่าเป็นของสำคัญของสะสมแล้วก็เป็นชิ้นที่อาจจะหายากสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้พี่มาโนชช่วยพาเดินชมแล้วก็ไปดูโรงกลึงกันด้วย
ครับ ครับได้ครับ
นะครับผม
สนับสนุนโดย น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
อ่าอันนี้ก็คือเอ่อห้องช่างเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นโรงงานเลยป่ะฮะ
ครับ ห้อง ไม่ใช่โรงงาน <laughs> ยังไม่ถึงโรงงาน
<laughs> ยังไม่ถึงโรงงานเนาะ
โรงกลึงเล็ก
ลงกลึง
โรงกลึงเล็กๆบ้านซอบางปะกงนะครับอ่า
ๆครับ
ก่อนจะมาเป็นซอ ต้องเริ่มจากอะไรบ้าง
เออ
เขาเอาเป็นถ้าเป็นซออู้นะเราก็ต้องเลือกมะพร้าวมาก่อนนะ
ครับ
แล้วมะพร้าวมาเราก็มาเปิดเปลือก
อ่า
งั้นเดี๋ยวเปิดเปลือกให้ดูเลยนะ
อ่าโอ
อ่าดี
อ่าเอาเอา
เค
ครับผมอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นมะพร้าวอะไรครับ
เอาครับ มะพร้าวซอ
มะพร้าวซอโดยเฉพาะเลย
มะพร้าวซอนี่ตามตำนานที่พงศาวดารเขาเขียนว่า
ครับ
มีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง มีตาคิดว่ามีในอยู่ในกฎหมายตาสามดวงนะ
ฮะ
เลือกสวนนาใดมีมะพร้าวซอเนี่ยให้ส่งเข้าพระคลังหลวงหมด
อ๋อ
ยกเว้นส่วยภาษีอากรสืบไปในสืบประวัติดูแล้วนะเขาจะมีแหล่งอยู่ที่ อัมพวา
อัมพวา
เยอะที่สุด
อืม
อันนี้อันนี้ก็ต้องไปคัดดูสายพันธุ์ตอนนี้ต้องลุ้นนะนะสวยไม่สวย ใหญ่ไม่ใหญ่
อ๋อ
เราไม่สามารถที่จะดูได้
อืม
ดูจากเปลือกนี่ดูไม่รู้
ดูจากเปลือกนี่ก็ดูแม่พันธุ์มันไงต้นนี้มันเคยเป็นตลอดเป็นตลอดก็คือก็เอาต้นเนี้ย
อ๋อ
เอามาใช้เอางั้นเปิดดูเลยว่าจะเป็นยังไง
อ่าดีครับผม
ดูได้เนี่ย
อ่า
เห็นไหม
อืม
ก็คือตรงนี้เป็นเป็นหน้าซอ
นี่หน้าเราเราตัดตรงนี้
อ่า
ตอนนี้มันจะเป็นโหนกไหม
อ
มันเข้าใจเกิดไหมื
ม
เนี่ยก็เป็นปกติมีจาวงอกปกติ
อืม
แต่มะพร้าวพวกนี้ปลูกยากนะ
ปลูกยากด้วย
ไม่ค่อยเป็น
อย่างอย่างปกติแล้วเราไปซื้อเนี่ยเขาขายเป็นลูกใช่ไหมฮะ
เป็นลูกก็อย่างนี้ก็ตกเท่ากับถ้าไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้หน่อยก็ลูกประมาณสักสามพัน สองพัน
ลูกละสามพัน
สองสามพัน ไม่ต้องร้อง
โอ้โห
<laughs> หาไม่ได้
หาไม่ได้
มีตังค์ไปปั๊บที่หาไม่ได้ไปร้านทองเนี่ยโอเคเลยซื้อได้เลยแต่ไปซื้อมะพร้าวนะโอ้โห
อ๋อ เออ
อืม
อย่างอย่างต้นเนี่ยเราก็ไม่เหมาไว้ทั้งต้นเลย
ค่ะ
อ๋อเหมาทั้งต้น
เหมาทั้งต้นเลยปีหนึ่งสามสี่หมื่นก็บอกฉันเอาหมด
อืม
แล้วเราก็มาถัวลุ้นกันว่าโอเคปีนี้ได้กี่ลูกได้กี่ลูกอืม
อ๋อ จะได้สักกี่ลูกอ่าแล้วยังไงต่อครับ
อ่าแล้วไงต่อคะ
อันนี้ก็ต้องไปตัดหน้า
ตัดหน้า
ตัดหน้า
เอาน้ำออกก่อน
อ๋อ
ตัดนี้เสร็จใช่ไหมฮะแล้วก็ไปแคะเนื้อ
ครับ
ค่ะ
เอาง่ายๆแบบแคะเนื้อนะมันแคะนานนะเฉพาะแคะเนื้อออกเนี่ยไปดูที่ช่างเขาแกะเลย
อ่า
พอแคะนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเอาเนื้อออกเสร็จก็ไปแล้วก็มาถึงนี้ต่อ
ครับ
พอกก่อนแกะหรือว่าแกะก่อนพอกก็ได้เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
พอกเนี่ยเพื่อให้หน้ามันโตขึ้นเพื่อเสียงมันจะ
ค่ะ
balance กัน
ค่ะ
หลังจากนี้เสร็จนี่นะพอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเข้าไปเจียแต่นี้เจียฝุ่นจะฟุ้งมาก
อ๋อ อ่า
ตอนนี้ก็ไปถึงขั้นตอนการแกะตอนนี้ช่างแกะลายเนี่ยเขาจะเป็นคนแกะเขาเจียเขาเองละ
ค่ะ
เพราะเขาจะรู้ว่าน้ำหนักของตรงไหนว่าจะบางจะหนาเนี่ยอันนี้ช่าง
อ๋อ
แต่ว่าก็จะมีลายให้ดูว่า
แกะลาย เขาจะมีลาย ลายก็จะเป็นลายตามที่ลูกค้าสั่งแต่ถ้าเกิด ลูกค้าสั่งไปว่าสองตัวพระลักษณ์ลบยักษ์หรือพระลาอะไรลบยักษ์เนี่ยถ้าเกิดช่างมองเห็นแล้วบอกถ้าเกิดใส่ตัวมากไม่ดังก็คือขอเป็นตัวเดียว เพราะว่าดังมันไปบังบังไอ้คลื่นเสียงที่จะออก
อ๋อ
อืม
ถ้าโป่งกันไปเสียงซอนจะไม่ออก พอช่างคนนี้แกะเสร็จปั๊บ
ครับ
ก็จะเป็นหน้าที่ผมนะทำเสียง
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะสาธิตการขึ้นหนังซออู้
อ่า
ลักษณะก็เราจะดูหน้าซอเนี่ยเจียน่าจะลักษณะอย่างนี้นะ เราก็จะดูหน้าซอว่าเออความรู้สึกที่เราจับด้านนี้กับด้านนี้ก็มองดูเนี่ยมันจะอันไหน
อ๋อเราต้องดูความโปร่งของรู
อ่าของโป่งของรูแล้วก็ดูหนัง
ถ้าต้องสัมพันธ์กับตัวความหนาของหนัง
ความหนาของหนังด้วย
โอ้โห
ต้องนั่งมองนั่งไปแล้วก็จับไปดูว่าความน่าจะเป็น
ใช้ ศิลปะขั้นสูง ซออู้นะครับทำจากกะลามะพร้าวซอด้วงกลึงจากไม้เป็นอันเล็กๆเป็นท่อๆนะครับแล้วก็ใช้หนังแตกต่างกันซออู้เนี่ยจะเป็นหนังวัวซอด้วงเป็นหนังงูเหลือม นะครับซออู้ก็ซออู้ก็เสียงทุ้มๆหน่อยนะซอด้วงก็เป็นเหมือนเป็นผู้นำวงแบบไวโอลินนะครับเสียงจะแหลม อันนี้คือเราต้องเจาะรูเพื่ออะไรครับ
เจาะรูเดี๋ยวกัดตะปูไงให้มันล้างล้างไอ้เนี่ย ล้างไอ้ขอบหนังนะ
กว่าที่จะทำได้ประสบการณ์ขนาดนี้สงสัยต้องลองผิดลองถูกเสียกะลาไป
เยอะ
เยอะมากนะฮะ
ก็งัวคงจะตายไปหลายสิบตัว
จอยก็ว่าอย่างนั้นอ่ะ
งัวตายไปหลายสิบตัว
เพราะทาลงไปอย่างนี้เลย
ทาอย่างนี้เลยกาลาเทค
หมายถึงว่าหนังวัวเนี่ยแปะบนกะลาด้วยใช้กาวลาเท็กซ์เนี่ยนะฮะ
ลาเทคเลยไม่ต้องอะไรมากมาย
อ๋อง่ายๆอย่างนี้เลย
ยิ่งนานยิ่งจับถ้าเป็นกาวพวกเบลวูดพวกนั้นอ่ะมันจะเป็นกาวที่ว่าตอนแรกแข็งตอนแรกตอนระยะหลังมันกรอบ
อ๋อ
ไอ้นี่ยิ่งอยู่ยิ่งนานยิ่งแข็ง ตอนนี้พอต่อไปเสร็จปั๊บก็จะเข้าไปถึง
ครับ
การกลึงนะ
การกลึง
การกลึงของส่วนหน้าที่คือช่างกลึงก็ช่วยกัน
อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการทำอะไรฮะ
อันนี้เป็นคันคันสีคันชักคันสีชัก
คันสีคันชักนะครับ
เดิมมันต้องเป็นอย่างนี้มาก่อน
เป็นบ้านเก่าถอดเสามาถอดอะไรมาก็
คือ พอเสาที่เขามากองไว้ตามข้างทางไงมัน
ครับอ่า
สิบสามสิบสี่ปีแล้วซื้อมา
อ๋อแล้วก็มาเหลาเป็นแท่งๆอย่างนี้
ทำมาเหลาอย่างนี้เสร็จแต่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าจะหมดไม่มีเหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วนะฮะ
เออตอนนี้คือเนี่ยมาใส่เนี่ย
ไอ้แท่งนี้กลึงออกมาเป็นแบบนี้
อ่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ซึ่งอันนี้ก็คือคันชัก
คันชักที่เราเอามาสีเมื่อเป็นเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ของซอนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ นี่คืออย่างนี้
อ๋อไอ้ตัวนี้นี่เอง
อันนี้เป็นไปเป็นไปเป็นไม้มะเกลือเป็นคันนี้
นะฮะ อันนี้คือไม้มะเกลือ
เนี่ยอันนี้เป็นของ นี่ของของคุณยอด
อันนี้ของผมเองนะ
อ่านี่คันนี้เปลี่ยนทางไม้ใหม่แล้ว
ครับผม
หนากว่าเดิม
หนากว่าเดิมจะทำให้เสียง
ดังขึ้นกว่าเดิม
ดังขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังพี่มาโนช
อืม
เล่นดีกว่านะฮะว่าเฮ้ยกะลาที่ทำออกมาแล้วเนี่ยเสียงจะดีมากน้อยแค่ไหนรวมถึงคุณลูกทั้งสองคนของพี่มาโนชด้วยว่าเมื่อมาเล่นพร้อมกันเนี่ยจะเป็นยังไง
แต่ แต่ตอนนี้ผมเล่นไปกับผิดผิดถูกถูกนะเพราะผมไม่ใช่นักดนตรี <laughs> ผมลอง
<laughs> แต่ก็ถือว่ามีฝีมือ
ใช
ผมลองผม่ก็ลองซอเฉยๆนะ
ด้วยแหละนะฮะ อ่
ค่ะ
ตีผิดผิดถูก
า
อ่า
ถูก
อ่าเดี๋ยวเราไปฟังกัน
เดี๋ยวไปชมค่ะ
ครับครับครับ
สนับสนุนโดย น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
เอาละครับอันนี้ก็มาโอ้โหนี่เกือบเต็มครอบครัวแล้วเนาะ
เกือบเต็มครอบครัว
ลูกสาวสองคนที่คุณพ่อบอกนะครับพี่มาโนชบอกว่าคนนี้คือคนโต น้องจูน
ค่ะ
นะครับ
คนเล็กค่ะ
คนเล็ก
ว้าค่ะ
รู้สึกว่าจะหน้าตาแบบว่าละอ่อนทั้งคู่เลยเนอะคือยังดูแบบตอนแรกนึกว่าเอ๊ะ
ว้า ใช่
แบบเป็นคนที่แบบทำซออยู่ในวงการน่าจะมีประสบการณ์สูงนะยังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ
อ่า เห็นคุณพ่อเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกแล้วบอกว่าแบบก็มีน้องจูนเนี่ยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการที่ทำให้เหมือนกับว่าได้
ค่ะ
ได้กลับมาไล่ตามความฝันตอนที่มีลูกรู้สึกแบบยังไงบ้างตอนที่เออคุณพ่อแบบเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็มันเหมือนกับว่าเรื่องมันดำเนินไปพร้อมๆกันอะค่ะคือเหมือนกับว่าเราก็ชวนพ่อเล่นคือเราก็ไม่มีเพื่อนเล่นอะเนาะคือเราเล่นคนเดียวมันก็เหงาอะก็เลยชวนคุณพ่อมาเล่นพอชวนเล่นเอ้ยมันก็สนุกดี
อืม อืม
พอมันสนุกดีปุ๊บคือดนตรีไทยมันได้อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ
คือตอนที่เราสนใจดนตรีไทยสมัยเด็กตอนนั้นเนี่ยก็คือว่า สนใจเองหรือว่าพ่อมีความสนใจแล้วก็อยากจะให้ลูกเป็นแบบนั้น
เริ่มคุณแม่ก่อนค่ะ
เอาคุณแม่ก่อน
คุณแม่ส่งไปเรียน
อ่า
ส่งไปเรียนแล้วก็พ่อเขาก็ไปรับไปส่ง ทีนี้แล้ว
เราเป็นคนอยากเรียนเองหรือว่า
เราคุณแม่อยากให้เรียน
อ๋อแม่อยากให้เรียนขิม
แล้วพอคุณพ่อเขามาเล่นปุ๊บพอเราเริ่มสนุกปุ๊บพอเริ่มสนุกปุ๊บเราก็เลยอยากอยากที่จะเรียนต่อเอง
อ๋อ
อะค่ะ ประมาณนั้น
อืม
แล้วทำไมถึงเรียนคนเดียวไม่พาน้องไปเรียนด้วยอะ
เออ
น้องน้อง
ตามมาทีหลัง
น้องมาทีหลังละค่ะ
มาทีหลังค่ะ
ตามมา
อ๋อตาม
ตามมาทีหลัง
ทีหลัง
มาทีหลังก็เรียนเหมือนกันใช่ไหมครับ
เรียนค่ะ
ตอนเด็กๆนั่นเรียนอะไรครับ
เริ่มซอด้วงเลยค่ะ
ซอด้วงเลยเหรอ
ใช่
เห็นคุณพ่อบอกว่ามีแค่น้องจูนที่จะมารับช่วงต่อแล้วส่วนตัวของหนูทำอะไร
หนูตอนนี้ทำงานอยู่โรงพยาบาลค่ะเป็นนักโภชนาการ
ตอนนี้ โอ
อยู่ที่โรงพยาบาล
เราเราไม่ได้แบบว่าอยากจะมาอยู่ในวงการดนตรีบ้างเหรอ
้
ก็อาจจะไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนว โอ้ยเรียนมาตั้งแต่ปสองผมว่าน่าจะใช่แนวนะ
นั่นน่ะสิ อาจจะไม่ใช่แนว
คือเราเราถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งแหละเมื่อเทียบกับอาชีพโดยทั่วไปที่เขา มีอาชีพการสำหรับคนในวัยนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาในเรื่องของดนตรีไทยเรื่องของความเป็นไทยๆอนุรักษ์นิยมอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
แต่ทำไมเราถึงยังสนใจเรื่องนี้อยู่
เออคือ ตั้งแต่เรียนเรียนจบปโทอะค่ะก็ได้มีโอกาสที่ออกไปทำงานเป็นพนักงานคนหนึ่งเนี่ยแหละ
อ่า
เป็นพนักมนุษย์เงินเดือน
มนุษย์เงินเดือน
อืม
ใช่ทีนี้เราก็รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายมากคือเช้าตื่นมาเอาอีกแล้วฉันต้องตื่นมาตอนเช้า
อ่า
รีบอาบน้ำออกไป แย่งเขาขึ้นรถตู้รถเมล์จะต้องแย่งกันขึ้น
อืม
บี ที เอส มันเหมือนว่ามันเป็นชีวิตที่มันเร่งรีบเกินไป
อืม
ชีวิตมันเหมือนกับว่ามันเป็นรูทีนนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่พอเราเราได้ลองกลับมามองสิ่งที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือตรงเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่า มันสงบลง
อืม
อืม
เราตื่นมาเราเรามีเวลาได้อยู่กับความสุนทรีกับดนตรี
อืม
การวิธีการใช้ชีวิต มัน เรียบง่ายแล้วมันก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น
อืม อื
อืมแปลว่าแบบ
ม
น้องๆสองคนนี้จะต้องแบบคือมีความแตกต่างจากเด็กทั่วๆไปแน่ๆคือถ้าแบบอายุประมาณขนาดนี้อย่างเงี้ยเอาอีกละสุกเย็นนี่เขาจะต้องแบบ
อืม จอยก็จะเข้าไปแถวทองหล่อแถวอะไรอย่างเงี้ย อาร์ ซี เอ อย่างงี้ใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเลย อาร์ ซี เอ มันนานมากแล้ว
อ๋อเลยละ
คือปกติก็จะแบบเห็นเด็กสมัยนี้ไม่ไม่แบบไป คือค่อนข้างจะ alert อะคือแบบโวกเวกโวยวายเสียงดังใจร้อนความอดทนนี่จะแบบต่ำมากนะที่แบบทุกวันนี้เราจะเห็นแบบ
อ่า อืม
คือมีเรื่องแบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออในเรื่องของคนเมืองอะคือเราจะความอดทนต่ำเราจะไม่ค่อยได้สัมผัส
โดยเฉพาะคนเมืองอะนะอยู่ใน เมือง สิ่งแวดล้อมจะทำ
ความเย็นอะ
คิดว่าอาชีพนี้มันสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าปัจจุบันมันมี อะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้ตรงเนี้ยมันสามารถเติบเติบเติบโตต่อไปได้
ต่อยอดต่อไปได้ใช่ไหม่
ใช
และอย่างเพลงโปรดเลยที่เราชอบที่สุดคือ
เพลงโปรดนะคะ เออจริงๆก็มีหลายเพลงนะแต่เอาเป็นเพลงที่ส่วนใหญ่จะจะเล่นกันที่บ้านอะไร
อ่าที่บ้านเนี่ยเล่นเพลง
ก็จะเป็นค้างคาวกินกล้วย
โอ
โดยส่วนมาก้เพราะว่า เราก็จะมาลุ้นกันว่าถ้าใครตีฉิงเนี่ยตอนจบเวลาจบลูกหมดเนี่ยจะลงหรือจะไม่ลงใช่
อ๋อนี่
อ๋อจะลงหรือจะไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงแน่นอน
นั่นน่ะสิ
บางทีจบจบเวลาต้องฉับใช่ไหมคะแต่บางทีแบบอุ๊ยพอเริ่มเร็วๆเลยจบจะไม่จะไม่ฉับแล้วจะชิ่งอะไรอย่างเงี้ยใครหลุดออก
เอ๊ะ
เร็วมากอ่ะ
มาก็จะ
ใครจะหลุด
ใช่
อ๋อใครจะหลุดแปลว่าสามสามคนนี้ก็จะเล่นประจำ
ก็ตอนนี้ไม่ได้เล่นมันตั้งแต่ประมาณสามปีนะ นี่เพิ่งจะมาจับเนี่ย
หมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ได้เล่นด้วยกันมาสาม
ไม่ค่อยได้
เออ
ปีแล้ว
รวม
สามสี่ปีนี่แหละ
วันนี้โอ้โหถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมากเลยอ่ะ
วันนี้เนี่ย โอ้โห
ไม่เคยเล่นกันมาสามสี่ปีที่อย่างนี้นะ
จริง
วันนี้เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยเพลงที่จะเล่นร่วมกันแต่อย่าเร็วมากแบบค้างคาวกินกล้วยนะครับเอาขอแบบง่ายๆหน่อยดีกว่านะเอาเพลงอะไรดีฮะ
อ่าลาวจ้อยค่ะ
เหล่าจ้อยเนาะเอ
เอาเป็นเพลง
จะได้
อ
ง่าย
พิธีกรจะได้ร่วมกัน
เอา พีอาร์
ด้วย
ๆอ่
ด้วยอ่า
<laughs> จะได้ร่วมได้ผมเนี่ยก็ไม่เคย
า
คุณยอด
ตีฉิ่งมาก่อนเลยในชีวิต นะครับเมื่อกี้เนี่ยมีการแอบซ้อมด้านหลังนิดนึงนะฮะ
ใช่